สวัสดีครับผมอู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ
คลิปนี้นะครับเราสองคนพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการนี้ครับนี่คือแกรนด์ บางกอก Boulevard บางนา-อ่อนนุชนะครับคอลเลกชันคฤหาสน์หรูใหม่ล่าสุดของทาง SC ASSET ครับโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาลสองนะครับสามารถเชื่อมต่อจากวงแหวนกาญจนาภิเษกครับใกล้เมกะบางนาแล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับ
คนที่คุ้นเคยกับ Grand Bangkok Boulevard ของ SC Asset นะคะก็อาจจะพอทราบอยู่บ้างเนาะว่าแต่ละโครงการน่ะเขาก็จะหยิบแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากสถานที่ต่างๆทั่วโลกจากเมืองนี้จากประเทศนี้นะคะที่นี่เนี่ยแรงบันดาลใจมาจากเยอรมนีนะคะจะเห็นได้ตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะนอกจากว่าทางเข้าเนี่ยจะมีต้นไม้สองข้างทางแบบร่มรื่นมากๆแล้วนะคะมาถึงที่
อืม
main gate เนี่ยก็จะเห็นการจำลองประตูชัยบรันเดนบวร์กเกตนะคะซึ่งอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยจะเห็นถึงความโอ่อ่าหรูหราตั้งแต่ทางเข้าเลยประติมากรรมควอดริก้าที่ย่อส่วนลงมาให้เป็นม้าสองตัวเนี่ยสวยงามต้อนรับทุกคนที่เข้ามานะคะสื่อถึงชัยชนะของผู้ที่อยู่อาศัยในโครงการนี้นี่
ใช่ครับการออกแบบนะครับที่เราเห็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีเนี่ยมีอีกหลากหลายส่วนมากๆในโครงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น gate ด้านหน้าที่เป็นบรันเดนบวร์กเกตที่ซู่ชิงบอกนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางนะครับสโมสรที่จำลองมาจากอาคารรัฐสภาของเยอรมนีไม่ใช่ของไทยนะ
อ่ะฮะ อืม
<laughs> ของเยอรมนีนะครับที่เรียกว่าอาคารไรชส์ตากนั่นเองครับเราจะเห็นการตกแต่งการออกแบบต่างๆนะครับอยู่ตามจุดต่างๆของโครงการนี้มากมายเต็มไปหมดเลยครับ
ระบบความปลอดภัยของที่นี่นะคะก็จะเป็นในสไตล์ของ SC Asset เลยนะคะเป็นแบบ Triple Security นั่นเองนะคะจะมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะคะมีรปภ.รักษาความปลอดภัยแล้วก็จะมีระบบที่ติดตั้งอยู่ภายในบ้านก็คือช็อคแล้วก็ Magnetic Sensor ค่ะ
เราไปชมรีวิวนะครับบ้านในโครงการแกรนด์ บางกอก Boulevard บางนาอ่อนนุชแห่งนี้กันครับ บ้าน type ที่เราสองคนจะพาเข้าไปรีวิวด้านในเนี่ยเป็นบ้าน type กลางนะครับโดยที่ที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม type ด้วยกันก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับชื่อ
อืม
type เนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากประตูบรันเดนบวร์กเกตนั่นเลยนะครับ type กลางเนี่ยก็จะชื่อ type บรันเดนบวร์กเลยแหละ
อ๋อ
อ่านะครับพื้นที่ใช้สอยรวมของบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ด ตารางเมตรนะครับจะประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำแล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันด้วยกันครับเราจะเห็นว่าการออกแบบภายนอกของบ้านเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่แบบ modern มากๆนะครับรวมถึงบ้านทุกหลังทุกยูนิตเนี่ยมีการนำสายไฟฟ้าลงดินทั้งโครงการเลยครับ
อืม ดูจากข้างนอกเนี่ยก็รู้แล้วนะว่าโปร่งแล้วนี่เป็นโครงการแกรนด์ บางกอก Boulevard โครงการเดียวที่ใช้แรงบันดาลใจมาจากเยอรมนีด้วยนะอ่า
อืม อ่านะครับเดี๋ยวเราจะเห็น detail หลากหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ พื้นที่ลานจอดรถของบ้านนะครับที่ผมบอกว่าจอดรถได้ถึง สี่ คันเนี่ยบ้านยุคใหม่เนาะก็จะต้องมีการติดตั้งจุดที่รองรับ อี วี Charger ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมถึงออกแบบด้วยคอนเซปต์ Universal นะครับนั่นก็คือจะมีนี่นะครับ ramp
อืมสำหรับวีลแชร์ให้เข้าออกบ้านได้
ที่อ่าไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเวลาที่เราซื้อของต่างๆเข้าบ้านมาเนี่ยจะได้เข้าบ้านได้อย่างง่ายดาย
พื้นบริเวณจอดรถก็จะเป็นสแตมคอนกรีตนะคะ ก็จะมีความทนทาน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้านเลยนะคะ เป็นประตูไม้สักบานคู่โหโอ่อ่ามาก
อืม
แล้วก็พอมีกระจกแซมเข้ามาเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ลุคของบ้านเนี่ยดูโปร่ง แล้วก็ดูทันสมัยขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ ส่วนมือจับประตูรวมถึงตัวล็อกนะครับ ก็จะเป็นมือจับประตูทองเหลืองของ Baldwin นะครับ และบ้านทุกหลังเนี่ยก็จะมี digital door lock นะครับ integrate มาให้เป็นที่เรียบร้อยเลย
เข้าไปข้างในกันค่ะ ทำหน้าที่เปิดประตูได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ
ทุกหลังที่ไปนะครับ
<laughs> เข้ามาข้างในแล้วเนี่ยเราจะเห็นไฮไลท์แรกเลย แล้วก็เป็นหนึ่งใน double ที่เราพูดถึงว่ามีทั้งหมด
อืม
สาม double ด้วยกัน double แรกนั้นก็คือ
Double Volume Spiral Staircase นะครับ
ขออีกรอบ
Double Volume Spiral Staircase
ขออีกรอบเร็วๆ
พอแล้ว
<laughs>
ตรงตามชื่อของเขาเลยนะครับ ก็คือพื้นที่ space ตรงนี้เนี่ย Double Volume นะครับทะลุจากชั้น
อืม
หนึ่ง ไปจนถึงเพดานของชั้น สอง สูงเกือบ เจ็ด เมตรด้วยกัน แต่ที่โครงการอื่นไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ค่อยมีเลยก็คือ Spiral Staircase หรือว่าบันไดวนบันไดโค้งแบบนี้
อืม นี่เป็นแกรนด์บางกอกแรกและเดียวด้วยที่มีบันไดวนแบบนี้
อืม
ซึ่งบันไดวนน่ะมันเพิ่มความโอ่อ่าหรูหราให้กับบ้านเนาะ คือพอเดินเข้ามาถึงบ้านปุ๊บอะเรามั่นใจว่าแขกที่มาเยี่ยมบ้านจะต้องพูดถึงเป็นอย่างแรก เปิดประตูเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือจะแบบเฮ้ยบ้านเธอมีบันไดวนด้วยสวยจังเลย
บันไดวนเนี่ยเรามักจะเห็นแบบแบบเป็นภาพติดตาจากในละคร
อ่าฮะ
หรือว่าแบบเป็นภาพของบ้านในจินตนาการ
คือมันจะทำให้แบบเพิ่มลูกเล่นให้กับบ้าน แล้วก็เอาจริงๆนะ
อืม
คนที่แบบว่าชอบถ่ายภาพบน Instagram อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ต้องเป็นมุมประจำเลย ต้องมาถ่ายบ่อยๆเออ
ไอ้บันไดโค้งๆเนี่ยโหมันสวยจริงๆอะนะครับ บวกกับ Double Volume ของเขานะครับที่สูงเกือบ เจ็ด เมตรตรงนี้เนี่ยเพิ่มความ โอ อาร์ แล้วก็เหมือนกับเป็น first impression ของการที่แบบเปิดประตูเข้ามาในบ้านปุ๊บเจอสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก
อันนี้เป็น double แรก ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือ
Double Volume Spiral Staircase
<laughs> ไปดู double ที่สองกันต่อเลยค่ะ
ไอ้ที่ยากๆนี่ก็โยนมาให้เราจำนะ
<laughs> ก็จำได้ไง
อันที่สองนะครับที่ทาง SC ASSET เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับแล้วก็อยู่ในหลากหลายโครงการของ SC ASSET ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Double Living Room
อือฮึนั่นก็คือการมี
อืม
living room ที่ติดกัน สอง living room นะคะ สามารถใช้งานไปได้พร้อมๆกัน ก็คือ living room แรกเนี่ยอาจจะต้อนรับแขก สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่มีแขกเข้ามาที่บ้าน แล้วก็อาจจะมาคุยทักทายสารทุกข์สุขดิบอะไรกันตรงนี้ ในขณะที่อีก living หนึ่งเนี่ยคนในครอบครัวก็สามารถมาใช้งานได้พร้อมๆกัน
อืม ใช่ครับ เป็นสอง สเปซ ที่ติดกันแล้วก็สามารถใช้งานได้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับบ้านที่อาจจะต้องรับแขกบ่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดบางบ้านบอกว่าเฮ้ยบ้านเรารับแขกไม่เยอะมาก
อืม
เราอยากจะทำบ้านพวกเรา
บ้านพวกเรา <chuckles> ไม่ไม่ค่อยมีเพื่อน เพื่อนไม่ค่อยมาหา
<laughs> ไม่ค่อยมีคนมาหาอะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs>
ก็สามารถทำให้พื้นที่ สอง พื้นที่ตรงนี้ที่เป็น Double Living Room เนี่ยเป็น Living Room ใหญ่เพียงห้องเดียวเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าได้ Space เยอะกว่า Living Room ปกติถึง หนึ่ง เท่าตัว
เออมันก็ดีเนาะขึ้นอยู่กับความชอบเนาะว่าอยากจะให้แบบชั้นล่างเป็นสัดเป็นส่วนหรือว่าอยากจะให้มีความกว้างที่ทะลุถึงกันได้หมดอะอันนี้แล้วแต่ความชอบไลฟ์สไตล์แต่ละครอบครัวเลย
อืม ใช่ครับ ซึ่งความยืดหยุ่นนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวของเราเป็นยังไง ครอบครัวของเราอาจจะอยู่ด้วยกันหลาย
อือฮึ
generation นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยออกแบบด้วย universal design นั่นก็คือ generation ระดับผู้ใหญ่เลยเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ ด้วยการออกแบบที่มี elderly care อยู่ในตัวด้วย นั่นก็คือห้องนอนนะครับที่อยู่ชั้นหนึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีฟังก์ชันของ
อือฮึ
elderly care อย่างเต็มที่ครบพร้อมเลยนะครับ หลักๆแล้วต้องมี สอง อย่างด้วยกันคือ step free เราจะเห็นว่าตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยเข้ามาทะลุไปจนถึงห้องน้ำทั้งหมดพื้นที่ที่จะใช้ในห้องนี้เนี่ยไม่มี
อืม
step หรือว่าไม่มีพื้นต่างระดับเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
อืม
กับพื้นที่ใช้ในห้องนี้เนี่ยจะเป็นพื้นแบบ soft floor ที่จะรับแรงกระแทกเวลาล้มได้ด้วย
ที่นี่นะคะในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีติดตั้งราวจับต่างๆเอาไว้สำหรับให้ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นคือเรารู้สึกว่าตอนนี้บ้านต้องทำมาเพื่อรองรับ
อืม
Elder Care Solution แบบนี้แหละไม่ว่าเจ้าของบ้านสุดท้ายอ่ะคือในตอนแรกเขา
อืม
plan ว่าเขาจะใช้หรือไม่ใช้แต่ว่ามีไว้ก่อนมันก็ดีกว่าใช่ป่ะบางทีแผนเปลี่ยนเราอาจจะอยากรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเข้ามาอยู่ในบ้านเราหรือว่าแม้กระทั่งพ่อแม่เองที่ซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ไปสักพักหนึ่งพอสูงวัยขึ้นก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการอยู่อาศัยนิดนึง
อืมอยู่ไปแบบว่า
อืม
ห้า ปี สิบ ปีแรกอาจจะอยู่ชั้นสอง
อือฮึ
พอแบบว่าเอ้ยเริ่มขึ้นลงบันไดไม่ถนัดแล้วเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ห้องนอนชั้นล่าง ดังนั้นบ้านหลังเดียวกันมันอยู่กับเราไปได้แบบหลากหลายสิบปีเลย
อืมมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะคะ ไปดูส่วนอื่นของบ้านกันต่อค่ะ เชื่อมต่อกับบริเวณ Double Living นะคะ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่พื้นที่ของการรับประทานอาหาร
ใช่ครับ สเปซตรงนี้ใหญ่โตมากเลยนะครับ บ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยเขาวางโต๊ะทานอาหารด้วยกันขนาดใหญ่นะครับ วางเก้าอี้ไว้ แปด ตัวเรายังรู้สึกว่าเออมันยังหลวมๆอยู่เลยนะครับรองรับไซส์ของครอบครัวที่ใหญ่โตมากๆ
อือฮึ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านไหนที่ไม่ได้มีสมาชิกเยอะแบบนี้เนี่ยโหตรงนี้เนี่ยกว้างขวางจริงๆ
กว้างเลย แล้วก็มีพื้นที่ให้สำหรับทำ pantry เล็กๆอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ บริเวณที่รับประทานอาหารเนี่ยก็จะมีประตูที่สามารถเปิดเชื่อมต่อกับโรงจอดรถได้เลย
อ่าใช่ครับ เท่ากับว่ามีประตูทางเข้าบ้านถึง สอง ประตูด้วยกันนะครับและแน่นอนนะครับว่ามีห้อง
อืม
powder room ไว้ใช้นะครับ เป็นห้องน้ำสำหรับเวลาแบบสมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมด้านล่าง หรือว่าแขกของเราที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ยก็สามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้
ใหญ่นะ เป็น powder room ที่ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ
ใหญ่มากนะครับ สุขภัณฑ์อัตโนมัติที่มีมาให้พร้อมกับบ้านเลยครับ
มาต่อกันที่ห้องครัวไทยคิทเช่นของเรานะคะ
นี่ก็จะมีสเปซนะครับที่แบ่งเอาไว้สำหรับทำครัวไทยได้นะครับ มีประตูแบ่งออกเป็นสัดส่วนที่จะไม่ให้กลิ่นหรือว่าควันที่เกิดจากการปรุงอาหารเนี่ยเข้าไปรบกวนสมาชิกในบ้าน
อืม
แต่สิ่งที่มันแปลกออกไป ก็คือ layout ห้องครัวของบ้านหลัง่นี้นะครับ
ใช
ปกติเราจะเห็นว่าห้องครัวเนี่ยจะอยู่หลังบ้าน
อือหือ
เสมอเลย คือทุกบ้านที่เราไปอ่ะห้องครัวมักจะอยู่หลังบ้าน
เขาอาจจะมีแนวคิดว่ามันอาจจะมีความแบบเอ่อเลอะเทอะต่างๆมีกลิ่นมีนู่นมีนี่ก็เลยจะเอาห้องครัวไปไว้หลังบ้าน
อืม ใช่ครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นโครงการแรกเลยนะครับ
อืม
ที่เราเห็นว่ามีการเอา layout ของห้องครัวเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านแถมยังมีหน้าต่างที่เราสามารถมองเห็นหน้าบ้านได้ด้วย
อ่าฮะ อืม
อืม เราสงสัยเหมือนกันเราก็เลยถามจากทางโครงการว่าทำไม
ทางโครงการนะคะเขาก็บอกว่าอ่ะสมมุติว่าเวลาทำกับข้าวอยู่เนี่ยเราก็จะอยากเห็นความเป็นไปนอกบ้านใช่ป่ะกำลังหั่นผักกำลังแบบเจียวไข่นู่นนี่ทำไมแต่ละเมนูมันง่ายจังวะ
อืม
<laughs> กำลังทำแกงเขียวหวานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเออ advance ขึ้นมานิดนึงเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมีคนมาเออมีคนมากดออดมีคนมาอยู่ประตูหน้าบ้านเราก็จะได้แบบวิ่งไปดูแลได้คือถ้าอยู่หลังบ้านอ่ะเราจะไม่เห็นความเป็นไปว่าอะไรเกิดขึ้นรอบๆบ้านเลย
<laughs> อ่ะ advance แล้วเออ อืม อืมนะครับอย่างเช่นแบบพวก Delivery ต่างๆที่มาส่งนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมี Messenger มาส่งของเยอะนะครับเราควรจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้นะครับไม่ว่าเรากำลังจะทำกิจกรรมที่อยู่ในครัวที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะแบบว่าถูกปิดกั้นเนอะคือทั้งเสียงดังทั้งอะไรต่างๆแล้วครัวส่วนมากก็จะค่อนข้างทึบด้วย
โอ้ใช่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  อืม อืม ในห้องครัวนี้นะคะก็จะมีประตูที่เปิดออกไปเชื่อมต่อกับบริเวณ maid area ได้ซึ่งก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยแหละจะมีห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำค่ะ
รวมถึงลานซักล้างต่างๆนะครับที่เมดจะต้องใช้นั่นเอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะ
เรามาดูพื้นที่ชั้นสองกันนะครับแต่ว่าแป๊บหนึ่งก่อนขึ้นไปชั้นสองนะครับอยากให้ดูสวิตช์หรือว่าแผงควบคุมที่อยู่ตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ใหม่มากของทาง SC Asset นะครับเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนี้เองนะครับพอมันเป็นโครงการใหม่เนี่ยก็มาพร้อมกับระบบใหม่ๆเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นโครงการที่
อือหือ
SC Asset เนี่ยได้ integrate สิ่งที่เรียกว่ารู้ใจ โอ เอส หรือว่าบ้านมีระบบปฏิบัติการ
อ่า
อ่าคือมันไม่ได้เป็นแค่smart home ปกติละคือเขาไปไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนะครับ integrate สิ่งที่เราสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้แทบจะทุกอย่างเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวแล้วก็เข้ามาอยู่ในแผงควบคุมแผงเดียวที่ทำออกมาได้อย่าง modern มากๆนะครับเราจะเห็นว่าแผงควบคุมตัวนี้เนี่ยครึ่งบนเป็นหน้าจอก็จะเหมาะกับ generation ที่อาจจะคุ้นเคยกับหน้าจอกับ touch screen ต่างๆกับการควบคุมต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามัน integrate ได้หลายอย่างมากสวิตช์ไฟตำแหน่งต่างๆแอร์นะครับกล้องวงจรปิดต่างๆสามารถที่จะเอาเข้ามาอยู่ในนี้ได้ในขณะเดียวกัน
อืม
generation ที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับการใช้หน้าจอหรือว่าระบบพวกนี้เนี่ยก็จะกลัวเนาะเขาก็จะมีสวิตช์ปกติให้ custom ได้ถึงหกสวิตช์ด้วยกันนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้คุ้นเคยเนี่ยเราก็
อ่า ก็มาแตะปุ่มเอาได
เซตไว้ได้เลยนะครับว่านี่ปุ่มนี้เนี่ยปิดไฟทั้งบ้านปุ่มนี้เปิดไฟทั้งบ้านนะก็สามารถที่จะจำได้ง่ายๆเหมือนกับเป็นสวิตช์ไฟที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้ว
้ แล้วคือตัวระบบอะเราสามารถตั้งค่าเอาไว้ได้ด้วยนะว่าเราอยากจะให้มันเป็นการแบบ welcome เรา ตอนที่เรากลับมาถึงบ้านไม่ต้องมาคอยเดินไล่เปิดไฟแต่ละห้อง
อืม
กดปุ่มเดียวปุ๊บ
อ่า
เอ๊ะ ไฟตรงนั้นตรงนี้ที่เราเซตเอาไว้ให้เปิดอ่ะ ก็จะเปิดเลย หรือออกจากบ้านกดปุ่มเดียวปุ๊บ ทุกอย่างปิดหมดด
ก็จะปิดทุกอย่างหมดเลยนะครับ คือเซตเป็น
ี
scene ได้เลย มันไม่ได้เหมือนกับสวิตช์ไฟ traditional ที่ หนึ่ง สวิตช์คุมแค่ไฟ หนึ่ง โซนเท่านั้น แต่ว่ามันทำเป็น scene ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นรูปแบบปกติก็ได้เช่นเดียวกัน integrate อยู่ในแผงที่ดูดีมากๆอันนี้
ไปดูชั้นสองได้ยังอะ
ไปพานำขึ้นไปเลยครับ
เย่ได้ขึ้นบันไดวนแล้ว บันไดวนเนี่ยนะคะเขาออกแบบมาให้ในบ้านตัวอย่างเนี่ยนะก็จะแบบเข้ากับดีไซน์อื่นๆที่อยู่ในบ้านทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบทึบแบบที่เราเห็นใช่ปะซึ่งเอาจริงๆแบบนี้เราชอบนะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าบันไดวนมันทึบไปหน่อยหรือเปล่าจริงๆแล้วบ้านที่ซื้อไปเนี่ยมันจะเป็นบันไดวนแบบที่เป็นโปร่งเลยแล้วก็ใช้
อืม
wrought iron เนี่ยมาแต่งเป็นแบบตรงที่ขอบบันไดนะคะซึ่งก็จะให้ความรู้สึกโปร่งมากขึ้นแล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ แล้วถึงว่าเรารู้สึกว่าบันไดวนอ่ะมันดูดีนะ
บันไดของบ้านหลังนี้นะคะก็ทำมาจากไม้สักนะคะแล้วก็หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะพอมาถึงชั้นสองเนี่ยพื้นก็จะเปลี่ยนจากกระเบื้องชั้นหนึ่งมาเป็นปาเก้ไม้สัก
อืม ใช่ครับ บ้านหลังนี้มี สอง ชั้นเท่านั้นเองอะนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าด้านบนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่มากถึง สาม ห้องนอนด้วยกัน ซึ่งก็จะนำพามาถึง double ที่ สาม ที่เราจะพูดถึงนะครับ เพราะว่านี่เป็นบ้านที่มี master bedroom มากถึง สอง master bedroom อ่าปกติคำว่า
โห
master bedroom จะรู้สึกว่ามันต้องมีหนึ่งใช่ไหม
มันต้องมีหนึ่งเออ
แต่อันนี้เนี่ยเป็น double master bedroom หรือถ้าเกิดจะเรียกให้หรูหราหน่อยอลังการหน่อยทางโครงการเรียกว่าเป็น dual suite เลยทีเดียว
สุดยอดเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อืม
Master Bedroom แรกก่อน แต่ว่าตรงนี้นะคะที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็น area สำหรับแบบ Family Area ให้ทุกคนมาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าหากว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ น่าจะมีพื้นที่ที่ใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วแหละ ก็อาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นแบบห้องทำงาน
อืม
เป็นห้องถ่ายงาน เป็นห้องพระ เป็นแบบส่วนพื้นที่ทำโยคะ
เป็น showcase แกลเลอรี่อะไรนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom แรกกันค่ะ
เข้ามาใน Master Bedroom ที่หนึ่ง
โอ้โห
<laughs> ทำไมต้องมี Master Bedroom ที่หนึ่งด้วยนะครับ นี่คือแบบว่าพื้นที่ของเขาที่เขาให้มา ซึ่งใหญ่โตมากๆนะครับ ในห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีรู้ใจ
อือหือ
โอ เอส ที่เป็น Control Panel นะครับ ให้เราสามารถคุมสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านของเราได้อย่างอิสระเลย
จริงๆแล้วใน Master Bedroom นี้นะคะจะเป็นพื้นที่แบบโล่งหมดเลยแต่ว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ลองกั้นบริเวณให้ดูว่าถ้าหากว่าต้องการบริเวณพื้นที่ห้องนอนห้องนั่งเล่นย่อมๆตรงนี้เนี่ยต้องการแค่นี้ก็กั้นแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น
อืม
walk-in closet ได้เลยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเสื้อผ้ากระเป๋าเยอะกว่านั้น walk-in closet ไม่พอก็ทำให้ walk-in closet กว้างขึ้นกินพื้นที่ตรงนี้มากขึ้น
ก็ขยับขึ้นมา ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังมีสเปซเยอะอยู่ดีนะครับ
แต่เอาจริงๆเราคิดว่า walk-in closet ที่เขากั้นเอาไว้อะใหญ่มากแล้วนะ
ลองมาดูเนี่ยเราเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าสเปซของห้องนี้เนี่ยมันแบบอลังการมาก แล้วก็
ดูสิ
walk-in closet ที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยก็ใหญ่มากแล้วนะ
มันหมุนรอบตัวเองได้แบบไม่ชนแล้วอะเนี่ยสวยอะมีพื้นที่แบบว่าจริงๆก็เยอะอยู่แล้วในห้องนอน
อืม
Master Bedroom เนี่ยนะคะก็จะมีระเบียงยาวด้วยออกไปแบบว่ารับอากาศข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็พื้นที่สบายๆเลย
ใช่ครับ และแน่นอนนะครับว่าความอลังการต้องไม่จบแค่นี้ เพราะว่า Master Bathroom หรือว่าพื้นที่ห้องน้ำเนี่ยก็ให้มาอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ
โอ้
มีส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วก็มีอ่างแช่น้ำรวมถึงอ่างล้างมือเนี่ยก็มีมาให้สองอ่างด้วยกัน
ไม่ต้องแย่งกันนะคะ อ่างอาบน้ำของเรานะคะ ก็จะเป็นของ Cash นะคะ ก็จะมีระบบต่างๆ Body Jet Neck Jet ม่านน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมดูล้านลา <laughs> ชื่นชอบ
<laughs> มาใช้จริงนี่จะใช้ให้คุ้มเลย
ในขณะเดียวกันสุขภัณฑ์ที่ให้มาเนี่ยก็เป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีให้ทั้งห้องนี้ห้อง Master Bedroom ที่สอง แล้วก็ห้อง Powder Room ที่อยู่ด้านล่างเลย
เดินออกมาจาก Master Bedroom แรกแล้วนะคะ
เราจะพาไปที่ Master Bedroom ที่สอง แต่ว่าทุกคนจะตกใจมากเพราะว่าไม่ได้ทำเป็น
โอ้โห
Master Bedroom ไว้
คือเขาทำเป็นไอเดียว่าสมมุติว่าบ้านหลังนี้ต้องการใช้แค่ห้องนอน Master ห้องเดียวแล้วก็ห้องนอนเล็กอีกห้อง
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Master Bedroom ห้องที่สอง แต่พื้นที่อ่ะให้มาแล้วกว้างใหญ่มากมีห้องน้ำในตัว ดังนั้น
มีห้องน้ำในตัวที่มีอ่างแช่น้ำด้วย
มีอ่างแช่น้ำด้วย ก็เลยเปลี่ยนให้ห้องนี้นะคะ กลายเป็นห้องกิจกรรมแทนค่ะ
อืมก็เป็น entertainment room นะครับที่วางไว้ตรงนี้เนี่ยน่าจะพอเป็นไอเดียให้กับใครหลายคนได้ว่าสเปซที่มันให้มาเยอะขนาดไหนที่เราสามารถมาวางอย่างนี้ได้
อืม
มาวางแบบว่าเนี่ยโซฟาขนาดใหญ่ พื้นที่นั่งพักผ่อนกันเต็มที่ได้เลย หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฟิตเนสย่อมๆของตัวเองในนี้อ่าหรื่อว่าจะเป็นห้องที่เป็น
เออใช่ใช่ใช
shelf หนังสือสำหรับคนชอบอ่านหนังสือมากๆอะไรอย่างเงี้ยโหมันแบบมันทำได้อิสระมากๆเลยในห้องนี้นั่นก็คือสอง Master Bedroom แต่เราบอกว่าชั้นสองตรงนี้เนี่ยมีห้องนอนสามห้อง
อือหือ อืม
อีกห้องนึงเนี่ยเป็นห้องนอนที่ไซส์เล็กลงมาหน่อย แต่ไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ไม่เล็กไม่เล็ก
ห้องตัวอย่างห้องนี้เนี่ย
ตึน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 
น่ารักมากเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เขาแต่งเป็น Star Wars จำลองว่าอาจจะเป็นห้องนอนของลูกชายอะไรอย่างเงี้ยวัยที่แบบกำลังแบบ
ตึน สุดยอด เฮ้ยลูกสาวก็ชอบ Star Wars ได้
โอ้ยนี่แบบเขามีโต๊ะ cast เกมด้วยนะ
อ่าฮะ
คือตกแต่งขึ้นมาแบบใช้จินตนาการเต็มที่ไปเลย
เราชอบไอเดียของการตกแต่งห้องตัวอย่างของบ้านสมัยนี้คือมันจะเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่แต่งให้เป็นแบบห้องลูกชายลูกสาวด้วยสีฟ้าสีชมพูอีกต่อไป
อืม
แต่ว่าเนี่ยเอาธีมแบบ Star Wars มาครอบเอาไว้ พูดถึงไลฟ์สไตล์ของเด็กยุคใหม่ที่อาจจะมีการ cast เกมไปด้วยก็มีโต๊ะเล่นเกมจริงจังมาก ก็รู้สึกว่าแบบมันเพิ่มสีสันให้กับบ้านตัวอย่างเหมือนกันเนาะนี่จะใส่จริงให้ดูได้ป่ะเฮ้ยเอาจริง <laughs> ตลกในห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะในแบบที่เป็น shower แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการทำเป็นแบบ
อืม
closet ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็กว้างมากเลยแหละ
ใช่ น่าจะถูกใจครอบครัวหลายๆครอบครัวเลยนะครับ เห็นแบบนี้เราดูรีวิวในตัวบ้านกันไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่พื้นที่ส่วนกลางหรือว่าสโมสรของเขานะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่ามีการออกแบบสิ่งต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยแรงบันดาลใจมาจากอาคารรัฐสภาของเยอรมนีหรือว่าเบอร์ลินไลช์ทากนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าโหเขาออกแบบมามีสัดมีส่วนที่แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่า นี่เป็นโครงการแรกเลยนะครับที่ SC Asset เนี่ยได้จับมือกับทาง ไอ ดี โอ โตเกียวครับเป็นบริษัท Design Thinking ระดับโลกเลยนะครับในการที่จะช่วยกันออกแบบ Layout นะครับเพื่อการใช้งานจริงของพื้นที่ส่วนกลางสำหรับลูกบ้านทุกคนเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอาคารสำนักงานขายเหมือนกับโครงการบ้านโครงการอื่นๆเลย
อือฮึ อือหือ
เพราะว่าเขาจะใช้บ้านตัวอย่างเนี่ยเป็นสำนักงานขายไปในตัวนะครับทำให้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยพร้อมสำหรับลูกบ้านได้ใช้งานจริงโดยที่แบบไม่ต้องมาแบบเอ้ยกังวลว่าแบบเออมี
มีคนนอกอาจจะเข้ามาดูพื้นที่
เข้ามาเข้าเข้าออกออกบ่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยพร้อมใช้งานตั้งแต่ส่งมอบหลังแรกเลยทีเดียวถือว่าเป็นข้อดีมากๆของโครงการนี้
อือหือ ใช่ นอกจากนี้นะคะภายในบริเวณ Clubhouse เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมี ramp ที่จะรองรับวีลแชร์มีลิฟต์บันไดนะคะสำหรับผู้สูงอายุให้สามารถจากชั้นหนึ่งก็ขึ้นไปชั้นสองได้ง่ายๆนะคะตัว
อืม
Clubhouse เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันเลยกับสวนส่วนกลางทำให้สามารถใช้งานในสองพื้นที่เนี่ยได้พร้อมๆกันเลยพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะจะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันก็คือ Passive แล้วก็ Active ค่ะ
ใช่ครับในส่วนของ Passive Zone เนี่ยหรือว่าเป็นโซนที่สามารถมานั่งพักผ่อนนะครับหรือว่ามานั่งทำงานนะครับที่พื้นที่ส่วนกลางได้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหลายโซนมากๆก็คือจะมี
นั่ง สบายๆ
Social Lounge นะครับนั่นก็คือแบบอ่ามาสังสรรค์
ตามชื่อตามชื่อเลยไปโซเชียลกันที่นั่นนะคะอาจจะมานั่งคุยกัน
หรือว่าอาแบบเพื่อนๆจากข้างนอกเข้ามาหรือว่าอาจจะแบบมาปิดพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำอาหารกันแบบส่วนตัวก็ได้นะครับมี
อ่า
Business Lounge สำหรับนั่งคุยงานพบปะการประชุมต่างๆนะครับมาใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ได้มีห้องประชุมสำหรับใช้งานหรือว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงานส่วนตัวเป็น Co-working Space ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า นอกจากนั้นนะคะใน Passive Zone เนี่ยก็ยังมีสวน Grand Pavilion นะคะที่ตกแต่งออกมาได้สวยมากๆด้วยบันไดต่างระดับนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี Wi-Fi ให้ใช้งานตลอดพื้นที่ด้วย
ใช่ครับแม้ว่าจะเป็นสวนที่แบบมีความร่มรื่นนะครับแต่ว่าก็คิดมาแล้วสำหรับลูกบ้านทุกคนนะครับนอกจาก Passive Zone ก็จะมี Active Zone นะครับสำหรับคนที่อยากจะแบบขยับร่างกายนะครับก็จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำนะครับที่สามารถมาใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเคอะเขินเพราะว่าไม่ได้มีคนนอกมาใช้งานตรงนี้นะครับ
อ่า แล้วพูดถึงการเป็น Active Zone เนี่ยแน่นอนต้องมีโซนที่สามารถที่ให้เราออกกำลังกายได้นะคะก็คือห้องฟิตเนสนั่นเองนะคะห้องฟิตเนสของ Clubhouse ที่นี่เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันเลยกับ Kids Club นะคะจะมีเป็นแบบหน้าต่างให้สามารถมองเห็นกันได้สมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยออกกำลังกายนะคะลูกก็เล่นอยู่ใน
อืม
Kids Club ได้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นช่วงที่เราควรจะมี Social Distancing เนี่ยก็จะมีฉากกั้นเป็นกระจกสำหรับเครื่องออกกำลังกายอย่างลู่วิ่งด้วย
อืมถือว่าเป็นโครงการใหม่นะครับที่คำนึงถึงเรื่องนี้อย่างแท้จริงนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ Active Zone ของเขาภายนอกหรือว่า Outdoor เนี่ยยังมีบาสเกตบอลคอร์ตด้วยนี่ถือว่าเก๋มากๆเลยที่มีให้กับลูกบ้านได้ใช้งานครับ
อืม ใช่ Clubhouse นี้นะคะเพียงแค่เข้าประตูโครงการมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งแรกที่จะเห็นเลยนะคะแล้วออกแบบมาสวยขนาดนี้ฟังก์ชันดีแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของโครงการนี้ไปเลยละค่ะ
ใช่ครับบ้านในโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนาอ่อนนุชนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านบาทนะครับแนะนำอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดใครกำลังมองหาบ้านในละแวกนี้ในโซนนี้อยู่แล้วก็เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจแนะนำอย่างยิ่งให้มาดูด้วยตัวเองนะครับให้มาสัมผัสให้มาลองเดินดูนะครับว่าที่เราเล่ากันไปเนี่ยมาอยู่จริงๆลองนึกภาพว่าถ้าเกิดครอบครัวของเรามาอยู่อาศัยที่นี่จริง
อืม
ๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้มาติดต่อสำนักงานขายที่นี่เพื่อขอชมบ้านตัวอย่างจริงกันได้เลยครับ
และนี่ก็คือรีวิว Grand Bangkok Boulevard บางนาอ่อนนุชนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ